อะไรมา ไมโล สองรุ่นสองรุ่น ใช่สุดโตหรือเปล่า ตอนนี้น่าจะมีสุดน่าจะเป็นสุดโตนะเพราะว่าสุดโตเพิ่งออก ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ใช่สุดโต <coughs> โอเคได้เช่ามาสองรุ่น องแรกโอ้โหสวย เนื้ออะไรเนี่ยเอาเนื้อปีกเครื่องบิน สีเงินแบบนี้แล้วก็น้ำหนักเบาๆอย่างนี้จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบิน เนื้อปีกเครื่องบินจะเบามาก ด้านหลัง เป็นเสือคาบอะไร สุดโต100 ปี สวยลงยาฟ้า ซุ้มน้ำเงิน สวยมาก หมายเลข1656เดี๋ยวลองแกะดูชัดๆ ให้ดูชัดๆ เป็นอักษรย่อปอปลาลอลิงสอเสือ สวยมาก ดูกันอีกองค์หนึ่ง ดูด้านหลังก่อน นี่เนื้ออะไรเนี่ย เนื้ออะไร เนื้ออะไรอย่างนี้เอ่ย เหมือนเนื้อนวะเลย แต่ลงยาสีสวย ลงยาสีสวยมากเลยน้ำเงินแดง ลงยาจีวร แต่เหมือนจะเคลือบไม่หมด เดี๋ยวนะ เลขอะไรเนี่ยเลขแปลกๆ เลข1499